ป่าชายเลนจัดเป็นทรัพยากรที่สำคัญต่อระบบนิเวศของพื้นที่ชายฝั่งทะเลอันดามัน การอนุรักษ์ปลูกฝังให้ประชาชนในพื้นที่รู้คุณค่าของป่าชายเลน จึงเกิดขึ้นในชุมชนคลองบางเตย อำเภอเมือง จังหวัดพังงา ด้วยการจัดการท่องเที่ยวเชิงนิเวศที่มีธรรมชาติของคลองบางเตยและป่าชายเลนเป็นจุดขาย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมนะคะไปล่องเรือชมความงามของธรรมชาติสองฝั่งคลองบางเตยค่ะที่จังหวัดพังงานะคะที่นี่ยังคงความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติโดยเฉพาะป่าโกงกางนะคะไว้อย่างสมบูรณ์เลยแหละค่ะ
การเที่ยวชมธรรมชาติป่าชายเลนที่คลองบางเตยเพิ่งถูกค้นพบโดยคนในชุมชนที่มีคุณธนากรมิตรวงศ์เป็นแกนนำซึ่งมีใจรักในด้านสิ่งแวดล้อมและธรรมชาติ จากนั้นได้มีการจัดการท่องเที่ยวเชิงนิเวศในคลองบางเตย โดยชุมชนหมู่ 1 หมู่ 2 และหมู่ 7 ในตำบลบางเตยเข้ามามีส่วนร่วม สอดคล้องตามแผนแม่บทของการพัฒนาการท่องเที่ยวของประเทศด้านการจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
การท่องเที่ยวตอนนี้เนี่ยก็ผมก็อยากจะให้ทุกคนนะฮะเข้ามาสัมผัสกับธรรมชาติที่นี่ดูแนวความคิดใหม่ๆ ที่ว่าดัดแปลงมาจากเรือแจวได้เข้าไปชมธรรมชาติด้วย ไม่มีเสียงรบกวนจากเครื่องยนต์เข้าไปชมโดยการที่ว่าใช้ชาวบ้านเนี่ยแจวเข้าไปเป็นการกระจายรายได้สู่ ท้องถิ่นตรงนี้ด้วย
การจะได้สัมผัสกับเส้นทางธรรมชาติของคลองบางเตย ซึ่งลึกเข้าไปในคุ้งน้ำที่ซ่อนในผืนป่าโกงกาง นักท่องเที่ยวจะต้องนั่งเรือสองต่อด้วยเรือยนต์เป็นลำดับแรก จากนั้นใช้เรือแจวของชาวประมงพื้นบ้านคลองบางเตย เป็นพาหนะในการนั่งเรือชมธรรมชาติ และการนำเรือแจวมาใช้ก็เพื่อไม่ให้รบกวนธรรมชาติที่เงียบสงบภายในผืนป่าชายเลนแห่งนี้นี่เอง ตลอดความยาวของคลองบางเตย นักท่องเที่ยวจะได้สัมผัสกับผืนน้ำใสที่สงบนิ่ง ขนาบด้วยผืนป่าโกงกางอันเขียวขจี โดยมีเทือกเขาแดง เขาหินปูนขนาดใหญ่โอบล้อมอยู่ด้านหลัง ขับให้ทิวทัศน์คลองบางเตยแห่งนี้มีเสน่ห์น่าหลงไหลมากยิ่งขึ้น คลองบางเตยซึ่งไปออกทะเลที่อ่าวพังงาไม่เพียงแต่จะมีความอุดมสมบูรณ์ของป่าชายเลนที่มีต้นโกงกางเป็นพันไม้หลักเท่านั้น ใต้พื้นน้ำใสแห่งนี้ยังเป็นแหล่งอาศัยสัตว์น้ำของชาวประมงพื้นบ้านในย่านนี้อีกด้วย จึงเป็นเหตุผลสำคัญที่แหล่งท่องเที่ยวแห่งนี้ได้รับการอนุรักษ์ให้ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอยู่คู่กับชุมชนคลองบางเตยไปอีกยาวนาน
การท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมค่ะนอกจากจะสร้างโอกาสทางเศรษฐกิจให้เกิดขึ้นกับพื้นที่ของจังหวัดแล้วนะคะยังส่งเสริมให้นักท่องเที่ยวรู้จักอนุรักษ์ธรรมชาติและหวงแหนธรรมชาติมากขึ้นค่ะ